ในหัวข้อนี้เราจะมาสร้าง Tempage กันนะคะ Tempage เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งของ Dreamweaver mx นะคะ ที่ใช้สำหรับช่วยในการสร้างเว็บเพจจำนวนมากๆ ซึ่งเว็บเพจนั้นอาจจะมีองค์ประกอบพื้นฐานที่คล้ายๆกัน หรืออาจจะแตกต่างกันบ้างนะคะ ตามเนื้อหา แต่โครงสร้างโดยรวมเหมือนกันนะคะ Tempage จึงเป็นเอกสารพิเศษที่ใช้สำหรับเป็นแม่แบบหรือเป็นต้นแบบของเว็บเพจหน้าอื่นๆนั่นเอง ถ้าเกิดว่านะคะ ในเว็บไซต์ของเรานั้นนะคะมี Tempage เป็นต้นฉบับแล้ว เวลาเราสร้างหน้าอื่น การทำงานต่างๆก็จะเร็วขึ้น แล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นนะคะ โดยที่เราต้องมีการเตรียมนะคะออกแบบตัวโครงสร้างหลักหรือตัว Tempage หลักก่อนว่าหน้าหลักๆของเอกสารทั่วไปของเรานั้นจะมี layout เป็นอย่างไรนะคะตรงไหนเป็นโลโก้ ตรงไหนเป็นปุ่ม hyperlink นะคะ และสีของข้อความ แล้วก็ hyperlink หรือภาพที่เป็น background อื่นๆนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งเราต้องออกแบบนะคะ ตัวโครงสร้างหลักตรงนี้ไว้ก่อน จากนั้นเราจึงทำการบันทึกนะคะ ไฟล์เว็บเพจที่เราออกแบบไว้นั้นเป็น Tempage หลังจากที่เราเซฟหรือบันทึกเป็น Tempage แล้ว การสร้างเว็บเพจหน้าต่อๆไป เราก็สามารถใช้ต้นแบบของเว็บเพจจาก Tempage ที่เราสร้างขึ้นมาได้นะคะ